ใครใครก็เข้าครัวสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาพบโออีกเช่นเคยนะคะ เจอโอก็เจอไอศครีมใช่ไหมแต่วันนี้โอจะทำเป็นไอศครีมตัวหนึ่งค่ะที่ดัดแปลงมาจากขนมเนาะ เป็นขนมที่มีส่วนของกล้วยหอม คุกกี้ อ่า ช็อกโกแลต คาราเมล ใครนึกออกบ้างคะว่าเป็นขนมอะไรเอ่ย เฉลยให้ค่ะ เป็นบานอฟฟี่พายนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมต่างๆเหล่านี้มาดัดแปลงทำไอศครีมกันเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะว่ามาดูก่อนว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับส่วนผสมของบานอฟฟี่พายนะ เราจะแบ่งส่วนผสมเป็นสามส่วนนะคะ ส่วนแรกเลยนะคะ ก็จะมีเป็นนมสดค่ะ ครีมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ช็อกโกแลตเคลือบคาราเมลค่ะ กลูโคส ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็ซอสคาราเมลค่ะ อันสุดท้ายเลยเป็นเกลือนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับส่วนนี้จะเป็นส่วนของ mix in กล้วยหอมนะคะ ก็จะมีอย่างแรกเลยค่ะ เป็นกล้วยหอมค่ะ กลูโคสค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนสุดท้ายกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของอ่าตัวคุกกี้นะคะ เป็นตัวแป้งพายค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตคุกกี้แซนด์วิชนะคะ เอามาบดค่ะ แล้วก็ที่สองเป็นเนยเค็มค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นทำบานอฟฟี่พายนะคะ โดยการทำตัว base ของมันกันนะคะ base นม ตัว base นมตัวนี้จะเป็นสูตรส่วนผสมได้คล้ายของสูตรรสโอริโอนะคะ ก็คือเจ้าตัวคัสตาร์ด base เนี่ยแหละ แต่ว่าไม่ข้นเท่าตัววานิลานะ ก็วิธีทำเราจะใส่น้ำตาลทรายก่อนนะคะ แล้วก็ ใส่ไข่ค่ะ ใส่ไก่ไปทั้งฟองเลย วิธีการทำอันนี้เราจะใช้วิธีการทำโดยไม่ต้มนะ ดังนั้นเพื่อนๆเวลาเลือกเลือกซื้อไข่ไก่อะค่ะ อยากให้เลือกซื้อไข่ไก่ที่เป็นไข่ไก่ที่เลี้ยงในฟาร์มปิดนิดนึงนะคะ ไข่ไก่ที่เพื่อนๆมั่นใจว่ากินดิบแล้วสุขภาพยังดีอยู่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยรู้สึกกังวลเวลาจะกินไข่ดิบก็สามารถที่จะทำวิธีต้มก็ได้นะคะ โดยอลองไปดูสูตรอย่างเช่นรสสูตรไอศครีมกล้วยก็ได้ค่ะ โอจะทำเป็นแบบต้มไว้อยู่นะคะ แล้วเอามาดัดแปลงเอา ก็วิธีไม่ต้มของเราเราก็จะเอาไข่กับน้ำตาลทรายเนี่ยค่ะตีให้ละลายดีก่อนนะคะ บางทีเพื่อนๆอาจจะใส่นมใส่อะไรลงมาเลยก็ได้นะคะแล้วตีทีเดียวแต่ว่าบางทีโอก็คิดว่าการที่เราตีไข่กับน้ำตาลทรายก่อนเนี่ยมันง่ายระดับหนึ่งก็คือเราสามารถดูได้ง่ายว่าน้ำตาลทรายเราละลายดีหรือยังประมาณนี้ เดี๋ยวโอคนให้ก่อน เราจะคนจนน้ำตาลทรายละลายนิดนึงเนาะแล้วก็ค่อยใส่อย่างอื่นต่อไป เนี่ยค่ะพอคนละลายเข้ากันดีแล้วนะคะมันก็จะค่อนข้างเนียนแล้วก็ดู สีมันจะดูละมุนละมุนขึ้นนะคะก็เอาใส่ต่อได้เลยค่ะใส่กลูโคสได้ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วคนให้เข้ากันอีกทีนึงแต่กลูโคสละลายง่ายค่ะแป๊บเดียวก็ละลายละกลูโคสนี่หาซื้อได้ตามพวกร้านขายยาทั่วไปก็หาซื้อได้นะคะแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้า มันก่อนมีน้อง น้องหรือเปล่าไม่รู้ส่ง message มาถามอยู่ค่ะว่ากลูโคสกับแบะแซตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ อ่าแบะแซมันจะเป็นคล้ายๆกับน้ำน้ำหวานน้ำน้ำหวานเหลวๆข้นๆหนืดๆนะคะ จะไม่ใช่กลูโคสนะแบะแซส่วนใหญ่ถ้าในส่วนผสมเบเกอรี่ที่เขาใช้กันเนี่ยมักจะใช้แทนพวกน้ำตาลอ้อยมากกว่า อ่ะใส่แล้วก็ใส่นมเลยค่ะ ใส่นมก็คนให้เข้ากันอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวก็ค่อยใส่ครีมเป็นอันสุดท้าย เนี่ยค่ะพอใส่ครีมคนเข้ากันก็แค่นี้ก็เสร็จละเราก็จะเอาตัวส่วนผสมตัวนี้ไปใส่กล่องปิดฝาเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวใส่กล่องให้ก่อน ค่ะเราก็เอาเจ้าตัวนี้ค่ะเอาไปใส่ปิดฝานะเราเอาเข้าช่องแช่แข็งเก็บเอาไว้นะคะแล้วเราก็ทำตัวเองเหมือนเครื่องทำไอศครีมค่ะก็คือเอาเข้าช่องแช่แข็งแล้วออกมาทุกประมาณสามสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งนะเอาออกมาคนทั่วๆทั่วๆสักทีหนึ่งนะคะให้มันให้ส่วนผสมมันเป็นการคลุกไปคลุกมาค่ะมันเป็นการเติมอากาศเข้าไปในเนื้อไอศครีมนะคะมันทำให้ไอศครีมเนี่ยเวลาแข็งตัวมันไม่ไม่กลายเป็นแข็งเป๊กอะค่ะมันจะเป็นมันจะมีอากาศอยู่ตามอนูของของเหลวที่ค่อยๆแข็งขึ้นทำให้ไอศครีมมันตักแล้วยังเนียนอยู่นะคะก็ระหว่างที่เราเอาเข้าช่องแช่แข็งเนี่ยเราก็จะไปทำ mix in รอกันนะคะว่าเป็น mix in ต่างๆสำหรับใส่ไปในตัวบานอฟฟี่พายของเราเนี่ยแหละก็เดี๋ยวไปเข้าช่องแช่แข็งก่อนแล้วทำ mix in กันดีกว่าค่ะ ค่ะส่วนผสม mix in อันแรกที่เราทำก็คือส่วนผสมของกล้วยนะคะก็ทำง่ายๆเลย เอากล้วยกล้วยหอมเนี่ยค่ะที่หั่นเป็นชิ้นๆไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องเล็กเกินไปนะคะเอามาใส่กลูโคสค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวนิดนึงค่ะ กันกล้วยมันดำมากไปกว่านี้เนาะ อ่าก็ คลุกให้เข้ากันค่ะ ตัวนี้โอไม่ได้ใส่น้ำมะนาวเยอะนะคะ เราไม่ได้ต้องการให้ให้น้ำกล้วยมันออกมามากมายจนกระทั่ง พอเราไปไปเป็น mix in เนี่ยกลายเป็นน้ำมันเยอะเกินไปค่ะ เราอยากให้แค่น้ำมะนาวเนี่ยช่วยให้กล้วยไม่ดำแล้วก็ทำให้รสชาติมันจะดึงรสชาติกล้วยออกมาได้อีกนิดนึงนะคะ ตอนที่เราใส่ใส่ไปใน mix in ไปแล้ว ก็การทำอย่างเงี้ยที่เอากล้วยผสมกับกลูโคสเนี่ยมันจะทำให้เวลาไอศครีมแข็งตัวขึ้นนะคะ ตัวกล้วยมันไม่แข็งตาม มันมันแข็งในระดับที่ตัดได้อะต่างกับกล้วยที่เราไปแช่แข็งเปล่าๆนะคะ ก็พอคลุกเข้ากันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาเข้าช่องตู้เย็นธรรมดาเนี่ยเก็บไว้ก่อน รอจนกระทั่งใส่ mix in เนาะ แล้วก็ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปทำ mix in อีกตัวหนึ่งกันค่ะ เป็นตัวพาย ค่ะวิธีทำตัวพายนะคะ เราก็จะใช้ไอ้เจ้าช็อกโกแลตคุกกี้แซนด์วิชที่เราบดเอาไว้แล้วอะค่ะ ก็บดบดอาจจะไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ ก็โอไม่ได้บดละเอียดมากเกินไปค่ะ เพราะว่า โอชอบที่มันเวลาทานอะไรแล้วมันมีเนื้อสัมผัสนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำตัวพายเนี่ยแล้วบดละเอียดเยอะเกินไปอ่ะ มันจะทำให้เวลาพอผสมกับเนยอ่ะ มันค่อนข้างจะเนื้อมันจะค่อนข้างแน่นมากเหมือนกัน อาจจะแน่นเกินไปนะคะ แล้วก็บด ละเอียดระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาเจ้าตัวพายเนี้ยเอาใส่ถุงเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่เนยลงไปเลย เนยนี่โอใช้เป็นเนยเค็มนะคะ ถ้าบ้านใครเป็นมีมีเปลี่ยนเนยจืดก็ใช้เนยจืดก็ได้ค่ะ รสไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ใช่สัดส่วนที่เยอะมาก ค่ะ แล้วก็จะใส่เนยเค็มลงไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้มือนั่นแหละบี้ให้เข้ากันไปเลยนะคะ อันนี้ออกให้ ก็ถ้า ถ้าเพื่อนๆใช้ถุงอย่างเงี้ยไม่ถนัดอ่ะ จะใช้เป็นถ้วยอย่างนี้เหมือนเดิมก็ได้ แล้วก็ใส่เนยคลุกไปคลุกมาก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวโอชอบแบบนี้มากกว่า โอว่ามันง่ายดี เนี่ยก็คลุกขยี้ไปมาอย่างเงี้ยค่ะ ขยี้นึกว่าซักผ้าเลยนะ ก็ขยี้จนส่วนผสมของเนยของเราเนี่ย ค่อนข้างจะไป ไปอยู่ทั่วกับตัวตัวแป้งพายของเรานะคะ เนี่ยค่ะจะขยี้ไปประมาณสักประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ยก็ค่อนข้างทั่วแล้วแหละ ตัวนี้ทั่วได้ไม่ง่าย เอ้ยไม่ยากเกินไป นะคะ เพราะว่าตัวไอ้ไอ้ตัวนี้มันเป็นแซนด์วิชคุกกี้นะ มันจะมีไส้ครีมอยู่ตรงกลางนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเอาไส้ครีมออกนะ แค่บดให้มันเข้ากันก็พอ เนี่ยพอมันเนยอยู่ทั่วแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ทำอย่างนี้ เอากดให้ตัวแป้งพายมันแบนๆค่ะ แบนๆ มันก็จะจับตัวเป็นก้อนอย่างเงี้ยแหละ ตอนนี้มันเวลาเพื่อนๆพอบี้ให้แบนๆมันอาจจะยังไม่ใช่ก้อนแข็งนะ เพราะว่ามันไม่ได้อุณหภูมิที่เย็นพอนะคะ ก็ให้เอาเจ้าตัวนี้ไปเข้าช่องแช่แข็งหรือช่องตู้เย็นธรรมดาก็ได้เก็บไว้ก่อน ให้มันแข็งตัวดีค่ะ ประมาณสัก อ่า จริงๆครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเลยก็ได้เพราะว่าระหว่างนี้เราต้องรอไอศครีมของเราเนี่ยแข็งเซ็ตตัวระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะก็พอมันแข็งตัวดีเนี่ยเพื่อนๆก็เอาออกมาจากช่องช่องแช่แข็งนะแล้วก็เอามาตัดค่ะตัดเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆก็พอค่ะประมาณหนึ่งคูณหนึ่งเซนก็ได้นะคะก็ตัดแนวตั้งแล้วก็ตัดแนวนอนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันจะได้เป็นชิ้นหนึ่งคูณหนึ่งเซนเอาไว้ใส่เป็น mix in กันนะคะก็เดี๋ยวเราโอ้เอาเข้าช่องแช่แข็งให้ก่อนแล้วเอาออกมาตัดให้แล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนใส่ mix in กันค่ะว่ามันเป็นยังไง ค่ะมาดูกันค่ะตอนนี้ไอศครีมของเราผ่านไปประมาณสี่ชั่วโมงนะคะอันนี้เราจะให้ไอศครีมแข็งตัวมากกว่าปกติหน่อยนะคะที่จะใส่ mix in ก็เนี่ยค่ะจะเห็นว่าค่อนข้างแข็งเลย ทานได้เป็นประมาณไอศครีม soft serve ที่ค่อนข้างแข็งระดับหนึ่งเลยนะคะก็ วิธีที่เราจะใส่กันเราจะใส่ mix in ที่เป็นเนื้อเนื้อก่อนนะคะก่อนที่จะใส่ตัวซอสเพราะว่าถ้าเราใส่ตัวซอสแล้วเนี่ยเราจะพยายามไม่ค่อยคนมันแล้วนะคะอยากให้ซอสมันเป็นเส้นๆอยู่ไม่ใช่ซอสมันกระจายกลายเป็นเนื้อเดียวกับไอศครีมอะค่ะก็ใส่นี่เลยค่ะคุกกี้ที่เราทำเอาไว้นะคะ แล้วก็ ตัวคาราเมลเคลือบช็อกโกแลตค่ะ อันนี้คาราเมลเคลือบช็อกโกแลตตัวนี้เนี่ยซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะก็แล้วแต่รสที่เพื่อนๆชอบเลย แล้วก็กล้วยหอมค่ะ เดี๋ยวขอคนก่อนเนาะเนื้อเยอะ จะเห็นว่าปกติเนี่ยถ้าโอทำไอศครีมรสกล้วยหอมโอมักจะเอาตัว น้ำของกล้วยหอมอะค่ะใส่ลงไปในตัวเนื้อไอศครีมแต่ตัวนี้โอจะไม่ใส่เพราะว่า เราอยากให้ตัวไอศครีมของเราอะเป็นเหมือนรสนมสดมากกว่าค่ะเป็นรสเนียนๆแล้วก็เป็นเป็นเหมือนเราทานพายบานอฟฟี่จริงๆอะค่ะที่ตัวเป็นครีมสดแล้วก็มีกล้วยหอมเป็น layer ของเขา อ่ะ เดี๋ยวพอเราคนได้ทั่วแล้วนะคะเราก็จะค่อยๆใส่คาราเมลกันนะคะโดยการแบ่งด้านค่ะถ้ามันเยอะไปอ่ะเพื่อนๆตักออกบางส่วนมาใส่ถ้วยไว้ก่อนก็ได้นะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวใส่ถ้วยไว้ก่อน พอมันเยอะแล้วเราจะใส่คาราเมลเป็นชั้นๆยากอะค่ะเราก็จะตักบางส่วนใส่ถ้วยก่อนก็ได้เพื่อจะใส่คาราเมล หรือใครมี Tupperware เยอะๆก็เอา Tupperware ใหม่เลยก็ได้นะคะเราค่อยๆตักไอศครีมแบ่งไปอีก Tupperware หนึ่งแล้วก็ใส่เป็นชั้นๆ ก็อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ใส่คาราเมล เป็นเส้นๆลงไป คาราเมลก็ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ แล้วก็ค่อยกบลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ทำประมาณเป็นสามชั้นก็ได้ ใส่หมดเลย เนี่ยค่ะพอใส่เสร็จแล้วก็ใส่ชั้นสุดท้ายเลยค่ะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเอาไปกลับไปแช่เย็นต่อนะคะแช่ช่องแช่แข็งให้มันแข็งตัวดีเลยแล้วก็เอามาทานได้นะคะน่าจะอีกสักสองชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนแข็งตัวแล้วเป็นยังไงนะ มาค่ะดูไอศครีมของเรากันตอนนี้ผ่านไปประมาณหกชั่วโมงนะคะ โอ้ยจะเห็นว่าเริ่มแข็งตัวดีเลยนะคะนี่ตักเป็นก้อน ก็เดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะ แล้วเสิร์ฟแค่ลูกเดียวเลยนะคะลูกใหญ่ๆ นี่ค่ะจะเสิร์ฟง่ายๆเลยค่ะบนคุกกี้ช็อกโกแลตของเรานะคะแล้วก็วางด้วยกล้วยหอมราดคาราเมลเนาะค่ะสำหรับวิธีทำโดยละเอียดนะคะสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ food travel dot t v วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย